อาริสเราห่างหายไปนานมากงานแสดง
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงฮะ
พอแล้ว
มันวงการบันเทิงแล้วอ่า
เอ้า ดีนะยังไม่เป็นนักแสดงต้องมี
save ตัวเองนิดนึง save ตัวเองนิดนึงครับ
เป็นนักแสดงอ่ะเป็นยังไงบ้างกับการกลับมาเล่นเนี่ยมันห่างไปนานนะ
ครับ ห่างไปนานแล้วครับ จริงๆก็จริง ๆ ก็ไม่ค่อยได้เล่นซีรีส์เป็นเรื่องเป็นราวจริง ๆ จังๆ ครั้งเนี้ยเป็นเล่นบทนำเป็นครั้งแรกเลย ใช่ ก็
จะเป็นบทที่แตกต่างที่
แตกต่างสุดๆ สุด
ลิจำวันนั้นที่พี่ถามถามได้ไหมว่าอยากเล่นซีรีส์วายไหม
ๆ ครับ
แล้วในสุดมันได้เล่นจริง
คือตอนนั้นก็ตอบทีเล่นทีจริงเนาะเพราะว่าเอาจริงๆก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ก็คงเล่นได้อะครับเออแต่อันเนี้ยคือโอกาสมันมันเหมาะเจาะเกินไปตรงที่
ๆอ่า อ่า
เล่นกับเพื่อนอะ
อ่า
มันเล่นกับเพื่อนคือเอาจริงๆถ้าเรื่องเนี้ยไม่ใช่กันก็อาจจะคงไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยแต่พอเป็นกันมันก็เหมือนว่า
อ่า
อันนี้เป็นคนถือคติว่าจริงๆยึดงานยึดงานฝั่งหมอเป็นหลัก
อ่า
แล้วงานฝั่งวงการบันเทิงเนี่ยเป็นเหมือน
กิจกรรม
เออกิจกรรมงานผ่อนคลายแล้วแบบยิ่งไปเจอเพื่อนมันก็เหมือนแบบ
hobby อ่ะ
มาพักผ่อนกัน
เอ
<laughs> ใช่ทำงานแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
อ แล้วมันจับพลัดจับผลูทำไมอยู่ดีถึงใครก็ซื้อโปรเจกต์นี้ก่อน
นั่นน่ะสิ คือเขาไปตั้งต้นมาจากไปตั้งต้นมาจากเอ่อหนังใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
วันนั้นใช่ไหมใช่
เล่นหนังด้วยกันแล้วออกไม่กี่ซีน
อ่า
ไม่กี่วิคนดูแบบว่ามันมัน
ซีนุนิวอะนะ
ใช
อ่า
่ ฮะคนดูแบบรู้สึกว่ายังไม่เต็ม
มันไปต่อได้
มันไปต่อได้
ไม่ใช่เราขายไงว่าเรามีจูบกันได้เราไม่เขินพี่จำได้พี่ถาม
ใช่
อ่า ไม่ปฏิเสธ
<laughs> เออ
อ่ะจริงๆมันเริ่มจากตรงนั้นมา
ใช่ครับ ใช่
แล้วแล้วพอจากวันนั้นมันสานต่อยังไงจนกว่าถึงวันตกลงว่าเราจะเล่นด้วยกัน
<laughs> อืม ก็ก็จริงๆโทรคุยกันว่าแบบเอ้ยเล่นไหมถ้าเล่นก็เล่นด้วยกัน แล้วก็คุยกันว่าเออถ้าเกิดเล่นเดี๋ยว เราจะทำออกมาให้มันเป็น เป็นซีรีส์วายอีกมิติหนึ่งนะ
มิติไหน
อ่าอันนี้ต้องไปตามดูเพราะว่า
อ่า
แอบเห็นเขาเรียกนะ ตัดต่อเหรอ
อ่าอ่า
แบบตัดต่อเวอร์ชั่นเตรียม on แล้วอะแอบเห็นแล้ว
อ๋อ
มันเป็นซีรีส์วายอีกมิติหนึ่งคือเวลาคนนึกถึงภาพซีรีส์วายเนี่ยมันจะต้องนึกถึงภาพความแบบ นึกออกไหมความวายความรักหอมกลุ่น
มหาลัยมา
ความเข้าใจไหมความจิ้นอะไรเงี้ย
อ่า
อันเนี้ยมันก็คือวายอยู่ดี แต่ว่ามันจะออกมาเป็นอีก อีกรูปแบบหนึ่งมิติใหม่เลย
ไม่งั้นวายรสชาติไหน
วายนี่เหรอ มันจะรสชาติออกแนวแบบ ขมๆนิดนึง <laughs>
ทำไมอ่ะกินบอระเพ็ดกันเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น มันก็จริง ๆ คือในซีนอ่ะ คือด้วยความที่พล็อตเรื่องมันเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับ ในซีนมันก็จะมีการเขาเรียกนะ เข้าคู่เหรอเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนว่าพระนาพระนาย
ซีนแบบ อ่าซีนแบบเข้าคู่บ้าง แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกัน เราก็เล่นในฐานะนักแสดงนะ แบบจินตนาการแล้วว่าเราเป็นตัวละครนั้นๆอ่ะ แต่พอเข้าคู่กันปุ๊บอ่ะ มันไม่ได้ออกมาเป็นเคมีความ ความวายแบบนั้นอ่ะ
อ่ะความจิ้นความฟินที่แบบว่ากรี๊ดแน่นอน
ใช่ มันจะมาออกมาเป็นวายอีกแบบหนึ่ง
อ่ะ
มันจะเป็นอีก
ยังไงอะ
มันอีกรสหนึ่งอ่ะคนละรสชาติอ่ะมันต้องดูคือถ้าไม่ดูอ่ะไม่รู้เลย
อ่ะ อ่ะไม่งั้นตอนที่
ใช่
อ่านบทแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง มันเป็นมันเป็นแบบว่ามิติใหม่เลยหรือว่า
ขนลุกตอนอ่านบท ไม่ไม่บทอะปกติเลยตอนอ่านบทตอนอ่านบทนี่คือขนลุกเลย feel แบบ
ยังไงยังไงมัน
feel แบบ อุ้ยมันจะ มันจะเกิดขึ้นแล้วเหรอกับเรา
เออ เออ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 
<laughs> เอออะไรประมาณนั้นแต่พอแต่พอถึงถึงซีนจริงอะครับพอดีว่าผู้กำกับเขาแบบว่า ให้อิสระในการเล่นสมมติว่าเราสามารถ
ดีไซน์
ใช่สมมติว่า take ที่หนึ่งอะเราเล่นตามเราเล่นตามสิ่งที่ที่ที่ควรจะเป็นก่อนตามบทก่อน take ที่สองผู้กำกับบอกว่า อิสระภาพเต็มที่เลยลองลอง improvise ซิลองขายมาซิ
ขายมา
มันก็จะเจออะไรใหม่ๆที่ รสชาติมันไม่เหมือนซีรีส์วายเดิมๆ
วันนั้นที่พูดไปว่ามันไม่น่าจะเป็นจริงพอมันได้เล่นจริงๆมันกังวลตรงไหนตอนถ่ายทำ
อืม ไม่กังวลเลยนะฮะจริงๆไม่กังวลเลยคือจริงๆห่วงห่วงที่สุดคืออะไรรู้ไหม ห่วงคนดู
ทำไมอ่ะ
ก็เขาอาจ
แบบแบบแบบสับเสิร์ฟนะ
เขาอะอาจจะคาดหวังแบบเออแบบ feel เสิร์ฟเสิร์ฟ
อ๋อแบบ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  pattern เดิมๆที่ผ่านมา
pattern แบบว่าซีรีส์วายมันต้องออกมาเป็นแบบนี้มันต้องทะเลาะกันก่อนนะจากนั้นทะเลาะกันไปเจอกันแล้วก็เออมุ้งมิ้งแล้วก็ชอบกัน
มุ้งมิ้งน้อง อ่า
มัน ห่วงคนดูว่าเขาจะคาดหวังแบบนั้น
ทำไมอ่ะ
เออแต่พอเราถ่ายออกมาแล้วก็ตัดต่อมาแล้วอะ มัน มัน มันคนละวายอะ
มันฮอปมันมันฮอปมา
มัน มันคนละวายอะ
ตอนตอนตอนนี้ดูที่ตัดต่อมาแล้วมันฮอปมันฮอปก็คือหมายถึงว่าจิ้นเหมือนว่า
เออ ฮอป
ฮอปแปลว่าจิ้นหมายถึงว่าซื้อแบบหืมอุ้ยคู่นี้มันแบบมีเคมีอย่างเงี้ยตอนเราดูอ่ะ
ฮอปคืออะไรอะ ได้
ยังไงมันได้ยังไงยังไง
มันได้แต่มันไม่ได้ feel แบบมันไม่ใช่ feel แบบว่า
ที่ทุกคนเคยลิ้มลองมา
ฉันรักเธอจังเลยใช่มันไม่ใช่แบบ feel เดิมที่ทุกคนเคยเจอมามันจะเป็น feel แบบ มันได้แต่มันได้อีกแบบนึงแต่มันไม่รู้จะพูดมันยังมายังไงดี
แต่ตัวละครมันได้กันไหม
อืม อันเนี้ย บอกไม่ได้ ต้องติดตาม
ในภาษาซีรีส์วายเอ็น ซี เอ็น ซี มันก็คือฉากโรแมนติกคือฉากที่
เอ็นซี
love scene
No Children ใช่ไหมก็คือใช่ไหมถูกถูกปะ
อ่ะ มันไม่ใช่โนชิเดมันอะไรสักอย่างแต่ว่า
อ๋อเหรอ
เอ็น ซี มันแปลว่าถ้า เป็น
End Scene เหรอ End Scene ฉากจบ
เอ็นซีเอ็นซี
เอ็นซี
คือฉาก love scene ถ้าในละครปกติแต่ใน
อ่าฮะ
ซีรีส์วายมันคือ เอ็น ซี
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงบ้างฉาก love scene
มันแบบถึงขนาดไหนเหรอ
เออมันมันมันยังไงมันยังไงพอนิยามอ่ะ หรือตอนถ่ายทำมันรู้สึกยังไง
มันก็จะมีความแบบ ร่างกายถึงกันระดับหนึ่ง แต่ไม่บอกว่าอวัยวะส่วนไหน
พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยชี้นำเด็กดูอยู่เออ
เอ้า ก็เอ้า
ดูได้แต่ดูได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหม
เราอาจจะแค่จับมือก็ได้ไงเข้าใจปะหรืออาจจะแค่หัวชนกันหรือซบไหล่
อ่า
ก็ได้หลายอวัยวะที่มันมันสัมผัสกัน
อ๋อไม่ได้จำกัดว่าจะต้องแค่
คือการแสดงความรักมันแสดงความรักได้หลายทาง
ปากหรือ อ๋อ
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็น สิ่งที่ทุกคนเข้าใจเสมอไปใช่หรือมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
เคยเห็นเห็นกันมา เออไม่พี่ถามนี้ตอนมองหน้ากันมันขำไหมหรือว่ามันดูรู้สึกว่าแบบ
ก็ต้องดู ฮะ เอาจริงไหมริทเป็นคนที่หลุดขำง่าย
อ่าใช่
ริทหลุดขำง่ายแต่กันอ่ะมันมันเหมือนมืออาชีพกว่าเขาเล่นละครมาเยอะ
มันเก๊กมันเก๊กอ่ะอ่ามัน
เขาเขาเล่นเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วเขาก็จะรู้ว่าห้าสี่สามสอง action เขาจะทำยังไงใช่ไหมแล้วมันก็จะแกล้งนี่แกล้งริทว่าแบบว่า
อ่า อ่า
ให้หลุดบ้างให้นู่นให้นี่บ้างคือริทมองหน้ากันอ่ะขำอยู่แล้วตั้งแต่แรกโดยเฉพาะซีนที่จะต้องมาแบบ เข้าใจป่ะแบบซีนแบบสบตาปิ๊งปิ๊งอ่ะ
อ่าหรือทำอาหารเหรอโอบเอวอย่างเงี้ยหั่นผักอย่างนี้มั้ย มันมีมันเป็นมันเป็นเรื่องทำอาหารไงล่ะ
อ่ะใช้ feel feel นั้นมีอ่ะมี
อ่าเห็นไหม
feel feel นั้น
เออ
เราก็จะแบบ มึงดีๆดิ
เออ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 
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
ยังไงกรุ๊ปยังไง
มันก็ต้องแบบ ฮึบแบบ
กังวลไหมคิดผิดไหมว่าการร่วมงานกับกันนภัทรแล้วทำให้รู้สึกแบบว่าความมืออาชีพของฤทธิ์ที่เคยเล่นละครมา
เอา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 ตรงเลยนะริทมั่นใจเลยว่าคนที่ดูเรื่องเนี้ย จะรู้ว่าริทอะกั้นขำอยู่
เออ
หน้าหน้าหน้ามันเกรงเหรอ
หน้ามันออก
หน้าเหมือน
คือ หน้ามันจะแบบ แต่คือบางอย่างผู้ผู้กำกับเขาตั้งใจใส่ลงไปเพราะว่า
อ่า
มันก็มันมันก็เป็นเสน่ห์ในเรื่องอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราตั้งใจอย่างที่บอกเราตั้งใจว่าเราจะไม่ทำเป็นวายแบบวายปกติอยู่แล้วตั้งแต่แรก
อ่าวาย pattern ไม่ใช่
ไม่ใช่วาย pattern แน่นอนทุกใครที่คาดหวังจะเจอวาย pattern in love หวานมองตาซึ้ง feel feel นั้นน่ะ เดี๋ยวไปดูเรื่องอื่นก่อน <laughs> อันนี้แจ้งให้ทราบเลย
ก็คืออันนี้แจ้งให้ทราบเลยว่า คุณจะไม่ได้เห็นอย่างนั้น
แต่ลิจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์แล้วก็มัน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 เกินคาดกว่าที่คิด เพราะมันเป็นวายที่แบบลิก็ยังไม่เคยดูวายแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
อืม อืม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 
ในเรื่องจะเป็นการลิฟหรือว่าเป็นอีกตัวละครจริง
ใช่
เป็นการลิดหรือลิดกัน
ต่างกันยังไงอ่ะ
กันก็คือเป็นพระเอกลิดคือนายเอกนายเอกก็คือนางเอก
อ่า อ่าโอเคเป็นกันลิท
เออ
ๆอ่า
อ่า
ใช่เป็นกันลิท
ก็ต้องใช่
หรือบางวันก็เป็นลิทกันได้
เอาได้เหรอ
มันมันสะดุดยังไงว่ามันมันมันอะลิด
มันไม่มีการตกลงกันเกิดขึ้นไง
อ๋อมันอ๋อมันคือมันต้องดูไป
อยู่ที่ว่าใครพูด
มันต้องไปดูว่า
อารมณ์วันนั้นใครเป็นกันลิทใครเป็นลิทกัน
เอา
อ่า
เออ
ดับงงเลยเนี่ย
เป็นไงพอได้ดูกันพอมันเห็นพอมันเห็นว่าเป็นหนึ่ง อี พี แล้วว่า อีพีแรกอ่ะเราได้คุยกับเพื่อนกันไหมว่าเฮ้ยมันยังไงมัน
ครับ
มันยังไงมันมันโอเคไหมมันมันแบบว่า
จริงๆลิทชอบนะ
เออเออเออ
คือลิทรู้สึกว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปความตั้งใจแรกอ่ะมันมันอยากสร้างมิติใหม่ในซีรีส์วายคือเอาจริงๆตั้งแต่ประกาศมาว่าไอ้สองคนเนี้ย <laughs> มันจะเล่นซีรีส์วายด้วยกันอ่ะ
จากวันที่พูดวันนั้น
ใช่
เออ
เออมาถึงวันเนี้ย มันก็คือแบบโอเคเราคาดหวังไว้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ใช่ออกมาในแบบ แบบ
ที่ทุกคนเคยดูกัน
ที่ทุกคนเคยดูกันแต่มันก็จะแอบเขินๆนิดนึงตรงที่เวลาแบบอย่างเช่น แบบคนต่างชาติอะเว็บไซต์ต่างชาติที่เขาชอบดูเขาเรียก
อ่าอ่า
บี แอล เหรอ
แฟนอินเตอร์แฟนอินเตอร์อ่ะใช่
บี แอล ป่ะ
บี แอล
บี แอล ไทยอ๋อ
ใช่
บี แอล ไทยอะไรเงี้ยเขาจะแบบดูเขาจะดูแล้วเขาอาจจะคาดหวังว่าคู่เนี้ย
เออ
มันมันต้องมาเป็นแบบ แบบแบบแบบ
แบบที่เคยเป็นมาเหรอ
แบบที่เคยเป็นมาแน่นอนเลยแล้วไม่รู้เขาจะผิดหวังเปล่า
ก็คือให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยว่า
เออ
อย่าคาดหวังว่าจะต้องเป็นเหมือนที่คุณเคยเห็น
ใช่แต่สนุกแน่นอน
อ่า
แค่ไม่เป็นตามสิ่งที่เคยเป็นมา
เออ
เออ แต่สนุกแน่นอน
แฟนคลับเราแฟนคลับสองคนว่ายังไงบ้าง
เขาก็น่าจะปล่อยเลยตามเลย <laughs>
ทำไมอ่ะอ๋อเขาเลี้ยงได้แต่ตัวเหรอ
เออเขารู้อยู่แล้วว่ามันแบบอันเนี้ยแบบมันจะมามันจะมาในรูปแบบอย่างเงี้ยเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็คือจะให้แบบอยู่ดีๆแสดง
อืม
in love กันแบบอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวคนก็ไม่เชื่ออีกอ่ะ
คนก็ไม่เชื่ออีกอยู่ดีใช่
เออ
แล้วแล้วบทบทมันก็ไม่ได้มาขนาดนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
บอกเดินแล้วเรื่องย่อมันเป็นประมาณไหนอ่ะ
เรื่องย่อมันคือตัวตัวตัวลิศอ่ะเล่นเป็นชุน ชุนเนี่ยเป็นวิศวกรอ่าจากดาวนอกนอกโลกเลย
อ๋อ
จริงๆหน้าหน้าที่คือมาระเบิดดาวโลกเพื่อสร้างทางด่วนอวกาศ แล้วพอจะต้องลงมาระเบิดดาวโลกเนี่ยก็เกิดเหตุที่แบบว่าให้ต้องอยู่ในโลกต่อซึ่งก็ได้มีโอกาสไปลองชิมอาหารบนโลก
อืม อ่า
แล้วอาหารคือคนนั้นคนที่ทำคือชนแดนคือกัน
อ่า
ซึ่งก็ทำอาหารอร่อยมาก
อืม
แล้วเนี่ยชีวิตที่ผ่านมากินอาหารผ่านแคปซูลตลอด
อ่าใช่เป็นคนต่างดาวอ่า
ไม่มีรสชาติไม่มีรสชาติ แล้วพอได้ลองทานอาหารที่ดาวโลกเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยอาหารแบบอร่อยมากเป็นอาหารไทย
อ่า
ซึ่งกันนี่คือแบบฝีมือสุดยอดมาก
อ่า
เนี้ยพอกินไปกินมาก็คือเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยแบบดูแลเราดีจังให้ข้าวเลี้ยงเราให้ที่พัก เราก็เลยรู้สึกว่าแบบขอบคุณในความรู้สึกดีๆที่เขามีให้
อ่า ก็คือติดใจรสมือเขา
ติดใจหลาย ๆ อย่างของเขาใช่
อ่า
จนบอกว่าไม่อยากกลับไปที่ดาวของเราแล้ว
อ๋ออยากจะอยู่นี้
แล้วก็เลยเป็นเรื่องราวถัด ๆ มาใช
อ๋อ
ปล่อย่โปสเตอร์ไป feedback เป็นไงบ้างคะ
อ๋อแล้วปล่อยเอ็นซีมาเลยจ้า
โปส โปสเตอร์ก็นั่นแหละครับ ก็ทุกคนก็น่าจะจริงๆกับโปสเตอร์ยังยังปกติ
มันยังไม่มีอะไรมันก็คือเหมือนโปสเตอร์โปรโมททั่วไป
ใช่ short teaser ก็ยังปกติ
อ่าแล้วอะไรที่ไม่
อ่า
อ๋อแต่มันมีตัวสองเหรอ
ปกติ
มันเดี๋ยวมันจะมีตัวอีกตัวยาว ถ้าเกิดตัวยาวตัวเต็มอ่ะ
pilot เนี้ยเหรอ
รู้เลย
ไม่งั้นที่พี่ถามอะถ้าวายปกติมันจะมีที่ on ปกติทีวีกับมี uncut ในแพลตฟอร์ม
อืม อืม
มันมี uncut ไหม
คิดว่ามีนะครับ แต่ uncut ลิทอ่ะ กับ uncut
ที่ทุกคนเข้าใจ
ที่ทุกคนเข้าใจอ่ะ
อ่ะ
จะไม่เหมือนกัน
อ๋อความคิดอ๋อความคิด
ใช่ มันจะเป็น uncut อีกแบบ
เออ
ที่ขายขำ
ซึ่งเห็นแล้ว ซึ่งเห็น uncut นั่นแหละ
อ่ะมันยังไงมันมันยังไงตีตลาดได้ไหม
มันก็จะไปตีตีทางแบบ เอ่อ feel แบบคาเฟ่อะไรเงี้ย
โบบะเหรอ
<laughs> โบ๊ะบะ
โบบะเหรอ
อ่ะก็ไม่แน่นะคนช่วงนี้คนเครียดเยอะ
อ่ะ เออ
ดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ entertain ก็ได้เออ
เออจะได้ดูเมื่อไหร่
สิ้นเดือนนี้ถูกไหมอ๋อสองมีนาสองมีนาอ่า
อ่า ทางช่องวันแล้วก็มีแพลตฟอร์ม
สองมีนา
วันดี
ใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า พูดชื่อช่องได้ไหม
ได้พูดเลยค่ะ
อ่า ทางช่องวันครับอ่า
อืม
วันที่สองมีนาคมทางช่องวันครับ
เอออาถามเรื่องหนึ่งเห็นคลินิกเราเดินสายรับรางวัล
<laughs>
ไปทุกเดือนเลยเนอะไปทุกเดือนทุกอาทิตย์เลยนะ
โอ้ย ก็ก็ไปเฉพาะช่วงที่เขาเรียกนะรางวัลใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในฝั่งคลินิกด้วยฝั่งงานตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้แผนขยายไหนบอกว่าจะ
อืม
กี่สาขาแล้ว
เข้า
ตอนนี้เอ่อมีถ้าเกิดเป็นคลินิก The Riz เนี่ยมีทั้งหมด สิบ สาขา แล้วก็มีอีกหนึ่งคลินิกที่เป็นน้องใหม่ ชื่อ Space V อีกหนึ่งสาขา แล้วก็มีคลินิกศัลยกรรมตา
อืม
นะครับชื่อว่า Iris อีกหนึ่งสาขารวมกันเป็นทั้งหมด สิบสอง สาขาตอนนี้ครับอยู่ในกรุงเทพหมดเลย
อืม อืมอันนี้คือจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ เอ่อใช้คำว่ากำลังใช้คำว่ากำลังเตรียมข้อมูลอยู่ ซึ่งก็ระยะเวลาเตรียมข้อมูลที่ตลาดหลักทรัพย์เขากำหนดไว้ก็คือ สาม ปี ซึ่งลิก็เตรียมมาแล้ว สอง ปี ก็เลยอีกหนึ่งปี ก็คือปีนี้ปีสุดท้ายที่จะต้องเตรียมข้อมูล แล้วก็เอ่อเตรียมผลประกอบการ เตรียมแผนการเติบโต เตรียมผลกำไรอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาอีกประมาณนู่น ปีหน้า
อืมอืม
กว่าจะรู้ว่าเอ่อแผนการเข้าตลาดมันโอเคหรือไม่โอเคทำได้หรือไม่ได้เงี้ยก็ก็ต้องให้ทางเอ่อตลาดทรัพย์เขาตรวจ
อืมอืม อืมถ้าวันนี้มองยังไงกับในเขาเรียกนะการศัลยกรรมในเมืองไทยอ่ะเพราะตอนนี้คนจะมาเมืองไทยมากกว่าที่จะบินไปต่างประเทศ
ใช่ ครับ จริงๆต้องบอกว่าตลาดเอ่อการดูแลตัวเอง ความสวยความงาม การศัลยกรรมในประเทศไทยเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตอยู่ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจยังชะลอตัวในในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าในกลุ่มของ well-being เอ่อเรื่องของสุขภาพ
อ่าอ่าใช่
wellness ต่างๆ ความงามที่บอกไปเนี่ยยังยังสามารถเติบโตได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีแผนผลักดันให้อ่าตัวประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางของการแพทย์เป็น
เป็นฮับอ่ะ
hub เป็น medical hub นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นโยบายกำลังผลักดันไปในทางนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทิศทางของเอ่อเกี่ยวกับการแพทย์
อืม
แล้วก็ wellness ความงามเนี่ยเรียกได้ว่ายังเติบโตต่อเนื่องอยู่ในตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
แล้วก็เป็นเอ่อสำหรับคนทำธุรกิจในด้านนี้ก็ยังรู้สึกอุ่นใจที่ยังเดินสายนี้อยู่ใช่ครับ
ขยาย อืม
มีมีคนติด
อย่างนี้ในอนาคตมันจะวางแผนไปถึงขั้นที่อยากมีโรงพยาบาลเลยไหมหรือว่าเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่เมื่อกี้บอกว่าอย่าง healthy คนต่างชาติก็จะมาใช้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ใช่จริงๆจริงๆปลายทางก็มีแผนที่จะเปิดโรงพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็อยากขยายสาขาไปให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพราะตอนนี้เราอยู่แค่กรุงเทพ ก็ตรงๆจริงๆคลินิกที่ทำมาไม่อยากไม่อยากเอ่ยชื่อแบรนด์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด
ไม่เป็นไรจ้ะ
ค่าโฆษณาเหรอ
เออเลยเออเลยเออ
ได้
<laughs> เอ่อ
เลย แกล้งพี่ถาม
เอ่อเดอะริสคลินิกครับ
เออ
ใช่ The Riz Clinic ครับ ก็คือจริงๆ
อืม
ตอนนี้อยู่แค่ในกรุงเทพ แล้วก็เราก็พยายามเอ่อพัฒนาทีมงานของเราให้แข็งแรงมากขึ้น ทำระบบให้ดีขึ้น ทำเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีการรักษาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็วันหนึ่งที่พร้อมเนี่ยก็จะเริ่มออกจากกรุงเทพแล้ว เราก็จะไปสู่ต่างจังหวัดนะครับ ไปอยู่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นโรงพยาบาลให้ได้
มีมีคนติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็มีคนติดต่อติดต่อซื้อเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดขายตอนนี้ใช่ <laughs> ยังยังดูแลเองไหวอยู่
เขาดิวมาว่ายังไง
อืม เป็นของของเราคนเดียวใช่ครับ
เพราะเพราะว่าอะไรที่แบบว่าเราอยากดูแลเองทั้งหมดให้มันอยู่ในมาตรฐาน
อืม
คุณภาพ
เดียวกันเลย
เอาจริง ๆ ส่วนตัว นิสัยส่วนตัวเนาะเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบทำตามใคร แล้วก็เป็นคนเชื่อเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองว่าเราประกอบธุรกิจแบบ ส่วนตัวมองว่าตัวเองประกอบธุรกิจแบบมีจริยธรรม
อืม
แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครเอาเรื่องผลประกอบการเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรมาเป็นมาเป็นตัวบังคับการเติบโตธุรกิจอ่ะพอถ้าเกิดเขาเขาเข้ามาอยู่กับเราเขาแน่นอนเขา
ตัวเลข คาดหวัง
ลงทุนเขาคาดหวังอะไรบางอย่างใช่ไหมครับก็เลยยังยังไม่ตัดสินใจที่จะให้ใครเข้ามาในในในธุรกิจเราเพราะว่า มันเป็นมันเป็นธุรกิจการแพทย์อะแล้วโอกาสที่มันจะทำให้มันออกนอกลู่นอกทางหรือ มองเรื่องตัวเลขมากกว่าเรื่องเรื่องเอธิกหรือเรื่องจริยธรรมน่ะมันมีโอกาสสูงที่จะ
อืม
บิดเบี้ยวไปก็เลย ขอคุมไว้เองก่อนละกันแล้วทีมแข็งแรงเมื่อไหร่จะจะไปต่างจังหวัดทันที
อ้าวแล้วถ้ามันจะต้องสมมติอนาคตถ้ามันครบสามปีถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์มันมันวางแผนไว้ยังไงวะเพราะมันจะต้องมีคนมานู่นนี่นั่น
ครับ จริงๆถ้าเกิดวันวันนั้นเนี่ยที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จนะครับเราก็จะได้เงินทุนจากเรียกว่ามหาชนเนาะจาก Public นะครับก็ก็ก็จะต้องมีแผนในการเหมือนขยายธุรกิจแล้วก็เติบโตธุรกิจนะครับแต่อย่างที่บอกไปคือการขยายธุรกิจภายใต้การกดดันกดดันของตัวเลขอ่ะโอเคมันก็ต้องทำแต่ว่าการขยายธุรกิจภายใต้จริยธรรมน่ะมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งถ้าเกิดเรายังควบคุมดูแลเองอยู่ริทค่อนข้างมั่นใจว่าริทไม่ทำออกนอกลู่นอกทางแน่นอนเพราะตัวเองอย่างที่บอกเนี่ยงานที่ยังต้องอยู่ในวงการแพทย์งานที่ต้องเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์หรืออะไรเงี้ยเราก็ยังทำอยู่แล้วก็ไม่อยากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับรุ่นน้องหรือว่านักเรียนนักศึกษาแพทย์อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าใช่ อืม
อย่างสิบสองสาขาที่เราสับเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
อืม จริงๆตอนนี้ริทไม่ได้ลงตรวจแล้วเลยเพราะว่าทำทำหลังบ้านอย่างเดียวเลยทำงานบริหารอย่างเดียวเลยคือทุกวันนี้แค่งานบริหารอย่างเดียวอะ
อืม
คือก็ไม่คิดว่ามันจะกินเวลาชีวิตขนาดนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ เหนื่อยมากนะแล้วก็เออแบบมีปัญหาให้แก้ทุกวันนะครับแต่ก็สนุกดีครับชอบชอบทำงานธุรกิจอะไรพวกเนี้ยอืม
เป็นคุณหมอที่เป็นนักบริหารได้นิดหน่อย
เป็นอืม
เต็มตัวแล้วเต็มตัวแล้วค่ะแต่แสดงละครได้ด้วยนะ
<laughs> เออ ใช่ เอ อ
เออ
แต่โปรโปรเจกต์สุดท้ายแล้วเนี่ยเล่นซีรีส์เนี่ย
อ่ะ
ยังร้องเพลงได้อยู่ไหมคะ
จริงเหรอ
สุดท้ายเพราะทำไม่ไหวแล้วครับจริงๆพูดจริง
ไม่แล้วตอนถ่ายอ่ะเอาเวลาตรงไหนแบ่งไปยังไงอ่ะเธอต้องเดินทางไปต่างประเทศไปประชุมงาน
<laughs> มี คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะในช่วงที่ถ่ายคือแบบโอ้โหตารางคือแบบทรหดอดทนมากแล้วยิ่งมาคือตอนตอนที่ตัดสินใจเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยคือเหมือนแผนการที่จะทำโปรเจกต์ ไอ พี โอ อ่ะ
อืมอืมอ่ะ
มันยังไม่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 ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอแต่ว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันรับล่วงหน้าประมาณปีกว่าแล้วอ่ะแล้วปรากฏว่าช่วงที่ถ่ายซีรีส์อ่ะกับช่วงเนี้ยที่ต้องเริ่ม on เดินสายโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นช่วงเดียวกันกับปีสุดท้ายที่เราต้องทำทำแผน ไอ พี โอ อ่ะซึ่งมันแบบกลายเป็นตารางที่แบบโอ้โห
เหมือนย้อนกลับไปสมัยเรียนเนอะ
สลวนแน่นไปหมดเลยอ่ะ
แสดงว่า
ย้อนกลับไปสมัยเรียนเนอะ
ใช่
จบจากเรื่องนี้ก็คือพักงานบันเทิงยาวๆเลย
ถ้าถ้าเอาตรงเอาตรงๆก็พักมานานแล้วอืมส่วนใหญ่ก็จะเห็นตามแบบโซเชียลมีเดียตัวเองนึกออกไหมฮะไม่ก็ก็ไม่ค่อยได้เจอในงานแบบ งานงานทางบันเทิงทีวีจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บันเทิงส่วนมากจะเป็นสาระ
ร้องเพลงก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ ร้องเพลง มีเพลงประกอบซีรีส์
อ๋อ
ร้องเองเหรอ ดูดิมีเวลาทำหลายอย่างเนอะ
เออ หายคิดหายคิดถึงไหมหายคิดถึงการจับไมค์
ไม่อะไรที่จัดจัดสรรเวลาได้เราก็ทำไงครับแต่ไหนที่ต้องใช้เวลาเยอะอย่างเช่นอย่างเช่นถ้าว่าซีรีส์เนี้ยบอกว่าเปลี่ยนใหม่คอสพอดีเขาถ่ายกันแปดตอนถ้าเกิดเขาถ่ายเป็นสิบหกตอนเนี้ยลิอาจจะบอกว่าไม่ไม่ไหว
อ๋อไม่มีเวลา
แต่แปดตอนเนี่ยเอ้ยยังพอทำได้เพราะดูคิวถ่ายแล้วจำนวนเท่านี้เท่านี้วันล็อกคิวแบบเนี้ยเอ้ยดูพอทำได้ก็ทำอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งทุกอย่างริทเริ่มจากความอยากหมดเลยถ้าอยากทำก็เลยทำ
จริงๆทุกวันนี้ถ้าเป็นวงการบันเทิงนะทำงานแบบนี้เลยก็คือถ้ารู้สึกว่าใจอยากทำ ก็ทำ
อืม
หรือจัดสรรเวลาได้ก็ทำแต่ถ้าอันไหนมัน มัน มัน เออมันไม่ไหวก็ก็ต้องต้องต้องยอมรับตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราแบกบริษัทหนึ่งอยู่อะแล้วพนักงานตอนนี้ก็สองร้อยคนแล้วอะสองร้อยกว่าคนแล้วซึ่งซึ่ง เขาก็ต้องรอการดำเนินงานจากเราอยู่ถ้าเราแบบออกไปวอกแวกทำงานอย่างอื่นเยอะหรือหายไปเยอะไปเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> เขาก็เหมือนต้องรอการบริหารงานจากเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ค่ะขอบคุณหมอริทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ